ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มพามาทำบุญที่วัดเขาช่องนะคะ อยู่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ เขา30หาบหรือเปล่า ใช่ป่ะ ใช่เนอะ กาญจนบุรีนะคะ นี่ มาทำบุญอีกแล้ว วัดนี้ป้าปุ้มก็ผ่านมา บ่อยนะคะ เริ่มตั้งแต่ ตรงนี้ยังไม่มีเลยเนอะ นี่สร้างเร็วเนอะ ใช่ไหม เดิมตอนนั้นมาไม่มีศาลานี้นะ ใช่ไหมคะ เออ เร็วมากเลยอะ สร้างเร็วมากเลยอะ คือพระวัดกำลังพัฒนาเนอะ คล้ายๆวัด เขาสูงจำฟ้า มาใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไร พอมาสักพักก็ มาอีกทีก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้จะมี พระนอนด้วยนะคะ ดูองค์พระนอนข้างบนนู้นนะคะ เห็นไหมคะ องค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ขึ้นตอนนี้ไม่ไหวนะ มันร้อน เดี๋ยวป้าปุ้มมากราบพระก่อนนะคะ ดูเครื่องทรงท่านดูแปลกดีเนาะ ว่าไหม สวยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวป้าปุ้มกราบขอพรพระก่อนนะคะ เรามารับบุญกันไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะจุดธูปอันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจุดแล้วปักทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนหลังเนาะ ลมแรงนะคะวันนี้ ได้ยินเสียงวงโยธวาทิตนะคะ วัดเขาช่องนี้เขาจะติดกับโรงเรียนนะคะ เห็นไหม เขาจะมีโรงเรียนติดกับวัดนะ เป็นโรงเรียนของวัด ติดหรือยังเอ่ย เอาอีกหน่อย โอ้ ลมแรงมากเลยค่ะ นะคะ อันนั้นพระสังกัจจายนะคะ รู้สึกโซนนี้เขาจะเป็นองค์สีดำๆเนาะ เดี๋ยวปักไว้นี่ เดี๋ยวป้าปุ้มมา ปักได้ไหม นี่นะคะ ปักไว้นี่นะ เดี๋ยวมาดูที อันนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะ นี่มีทั้ง7องค์นะคะ ใครเกิดวันไหนก็มาไหว้องค์นั้นนะคะ ของป้าปุ้มก็วันจันทร์ก็นู่นเลยค่ะ อยู่ตรงนู้นนะคะ พระประจำวันเกิด อันนั้นเขาเป็นที่ที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกนั้นเป็น หลวง ใช่หลวงปู่วิสุทโธป่ะไม่รู้นะ อันนั้นก็สร้างหลังสุดตอนนั้นที่ป้าปุ้มมายังสร้างไม่เสร็จนะคะ จะมีเห็นไหม มีฐานพญานาค ล้อมรอบฐานนะคะ เป็น ทางเข้ามาก็จะแบบลอดใต้อุโมงค์นั้นเลยนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มไปปิดทอง องค์พระก่อนนะคะ ให้ทองคำเปลวมาก็ อ้าวทำไมมีแต่กระดาษ <laughs> มีแต่กระดาษ ทองคำเปลวหายนะคะ อาจจะบรรจุมาไม่ดี อาจจะ ทองปลิวไปแล้วนะคะ ติดไหมเอ่ย โอ้ สวยงาม สวยงาม อ้าว อ้าว พี่ไข่มาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอพี่ไข่ ที่นี่มีพี่ไข่ด้วยนะ เห็นไหม พี่ไข่ อันนี้เขาอะไรเอ่ย เขาเรียกอะไร อ๋อ พี่สัง พี่สังทองนะคะ มีพี่สังทองด้วย โอเค โอ้ นี่พระ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โห นี่ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ตอนนั้นเขายังสร้างไม่เสร็จเนาะ เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนหรือเราจะ ขึ้นข้างบนก่อนเนาะ โอเค กลัวโทรศัพท์มันจะดับ <laughs> เพราะว่าแดดร้อนมากแล้วเครื่องชอบดับ ยังไม่มีปัญญาซื้อ iPhone นะคะ iPhone จะดับไหมคะ ถ้าเป็น iPhone เนี่ย อ๋อ โอ้โห ว่าแล้วเดินเข้าศาลาก่อนดีกว่านะคะ เพราะกลัวเครื่องมันดับ อยู่ใต้ร่มหน่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นรูป เป็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ ล้อมรอบด้วย ระฆัง ใช่ระฆังใช่ไหม อ๋อใช่ แสดงว่าเขาต้องมีไม้ให้ตี นู่นอยู่นู่นไม้ โอ้โห นี่ โอ้ยเหนื่อย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ถ่ายให้ดูมุมสูงนะคะ ก็มีคนมาบ้างเนาะแต่ ไม่ค่อยเยอะ อ๋อ นี่เพิ่งเห็นว่าเขากำลัง ปั้นอะไรอยู่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เห็นสังเกต
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่เหรอ โอ้เดี๋ยวต้องลง
ดูวิธียืนอยู่ ยักษ์
ใช่ไหมท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม เดี๋ยวนี้รู้สึกจะมีทุกวัดนะคะ นี่เห็นไหมหมุนมารอบนี้ก็จะเป็น โรงเรียนวัดเขาช่องนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเรียนอยู่นะคะ โรงเรียนวัดใหญ่โต ส่วนนี้น่าจะเป็นกุฏิของพระนะคะ ไปค่ะ ไปดูข้างล่างกันต่อค่ะ สวยงามนะคะ ใครอยู่แถว เขา30หาบนะคะ
หลวงพ่อโสธร
อันนี้เหรอคะ อ๋อ หลวงพ่อโสธรใช่ไหมคะ ต้องอ่านชื่อเนอะ เมื่อกี้ป้าปุ้มไม่ได้อ่าน โอเค อันนั้นแม่ชีเขากำลังสวดมนต์เหรอคะ ได้ยินเสียงนะ สวดมนต์ อันนี้มีพญายมด้วยนะคะ มาสักการะพญายมราชที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ก็มีนะคะ ป้าปุ้มก็มาไหว้บ่อย นี่นะคะ อยู่ตรงนี้เลย สวยมาก เครื่องเริ่มร้อนแล้วป้า นี่นะคะ สวยงาม
แล้วเดินเข้าไปถ่าย
อ๋อ ตรงนี้มาก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ ใต้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นองค์เทพนะคะ ของฮินดู โอ้แต่ก็คืบหน้าไปเยอะนะคะ
ไม่ใช่ฮินดูอย่างเดียว
อ๋อ มี ขออนุญาตนะคะ อุ้ยก็คืบหน้าไปเยอะนะ มีพระพิฆเนศนะคะ เจ้าแม่กวนอิม ท่านนี้เขาเรียกอะไร นี่ของจีน ของจีนนะ ฝั่งนี้รู้สึกจะของฮินดู ฝั่งนู้นของจีน
เขาปั้น
นะ ไปดู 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 สวยนะคะ ดูแกะสลักเลย นี่ เป็นปูนทั้งหมดเลยนะคะ
เป็นปั้น
เออ เป็นปูนนะเนี่ย ดูดิ ลายสวยเนาะ
อะไรปูนปั้น
สวยอะดูจากข้างนอกก็สวยนะคะเห็นไหม
เนี่ยปูนปั้นเหรอ
ทรงแบบ อาหรับเนาะ หน้าต่างอะทรงหน้าต่างอะ หน้าต่างประตู โอ้ตรงกลางศิวลึง ศิวลึง
อืม
อันนี้คืออยู่ใต้ฐานของ หลวงพ่อ
โสธร
โสธรนะเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นไป โอ้โหดูเขาแกะสลัก ดูลายที่เสาอะค่ะสวยมากเลย ใต้นี้เย็นเนาะเย็นเนาะ เย็นกว่าอยู่ข้างบน <laughs> อะไรนะ พระอะไรนะ ที่
ผักกำกัง
เออ <laughs> ที่เฮงเจียเฮงเจียจำไม่ได้ไม่ได้ดูนาน โอเค ก็ออกทางนี้ใช่ไหม
ออกทางนู้น
เข้า ทางนี้ทางเข้าทางออก
เหมือนกันแหละ
มันจะมีสองประตูนะคะไม่รู้เข้าทางไหนออกทางไหนนะ
ประตูเต่าเหมือนกันแหละแต่ออกทางนี้ร้อนเลย
ที่นั่งเต่านั้นหลวงปู่ทวดหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่แน่ใจใช่ไหม
เดินร้อนน้อยหน่อยไง
อ๋อไม่หรอกไม่อยากเดินกลางแจ้งอ่ะเดี๋ยวเครื่องมันดับ อ๋อนี่ก็จะมีสองฝั่งคือประตูเงินกับประตูทองทำไมเราไม่ออกทองล่ะคะเข้าเงินไปแล้วก็ไปออกทองสิคะ
ก็ตามใจ
มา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 เข้าเงินมาแล้วมาออกทอง
เดินร้อนๆหน่อย
ไม่ได้หรอก เราต้องเล่นไว้ก่อน เล่นความขลัง <laughs> เข้าเงินแล้วออกได้ทองไงคะ มีเงินแล้วถึงจะมีทองไงนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมลอดใต้นี้ ลอดใต้ท้องเต่านะคะจะได้อายุยืนยาวเห็นไหม โอเค เข้าประตูเงินออกประตูทองนะคะ เข้าทางนู้น
ตรงนี้เลย
มาทางไหนเอ่ย ตรงนี้เขามีคนเขาคุยกับพระอยู่ปะ
นี่ก็เดินตรงนี้ดิ
จะไปทางไหนเอ่ย มีญาติโยมมาหา
หลวงพ่อ
กำลังทำกิจอยู่ โอ้ยหลบแดดกัน เดี๋ยวมัน เครื่องดับ ร้อนแล้วเครื่องดับเข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ โซนนี้คืออะไรคะเป็นรูปมือ มือใหญ่ๆนะมือสีทองด้วยนะคะ อันนี้พระอะไรคะ คือไม่รู้จักเลยอะแบบ
พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร
โอ้ my god
ไปขอเขาดูหางประทัดแล้วพรุ่งนี้
ตกใจเลยค่ะ แสดงว่าท่านมาเขามาบูชาท่านพญายม
อืม
ท่านท้าวพญายม
เขาจะซื้อลอตเตอรี่พรุ่งนี้
คง มาแก้บนอะไรหรือเปล่าถึงมาจุดประทัดแต่ปกติเขาถ้าเขาจุดประทัดคือแก้บนนะคะ
ขอหวยไง
อันนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะคะ บริจาคโลงศพ
บริจาค
แด่ผู้ยากไร้
ตามกำลังศรัทธา
ใส่ตู้นี้ใช่ไหมคะ ป้าจะเขียนใบอนุโมทนาไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ เราผู้อยู่หลัง ปิดทองหลังพระนะคะ โอเคมีโซนตรงไหนให้ไปข้างหลัง
อืม
ข้างหลังนี่ไปทางไหนเอ่ย ปกติไม่เคยเดินโซนข้างหลังนี้เลยนะคะเพราะว่า ชีอยู่แค่ข้างหน้านี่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 ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อืม
เอ๊ยยังก่อสร้างอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวนะ
เข้าตรงนี้
อันนั้นพระแม่นี่นี่นี่ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ
เปล่า
ข้างนั้นนั่นองค์อะไรคะ เหมือนแต่งเครื่องทรงพระมหาจักรพรรดิเนาะ ใช่ไหม อ๋อนี่นี่นี่พระมหาเศรษฐีนวโกติ พระก้าวหน้าคืออะไรคะอันนี้ประวัติป้าปุ้มไม่รู้นะคะ อ๋อนี่ ใส่บาตรพระประจำวันแล้วก็จุดเทียนต่อชะตาราศีนะคะ ไม่เคยมาโซนข้างหลังนี่จริงๆนะคะเนี่ย ปกติจะอยู่แต่ข้างหน้านะ นี่ มีสระพญานาคด้วยค่ะเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นเลยอ่ะ อ๋อแสดงว่าโซนนี้เขาก็ยังไม่เสร็จนะคะ เห็นไหม
อืม
นี่คือกำลังเพิ่งสร้างองค์พระนะคะ น่าจะสร้างรอบสระเลยล่ะ โอ้สวยค่ะสวย
เดินก็
นั่นข้างบน เจดีย์ทองคำเห็นไหมเอ่ย
อืม
โอ้ แสดงว่าข้างบนนี่สามารถถ้าทำเสร็จนี่คือเดินได้นะคะนี่คือทางเดินนะคะ
ก็เดินได้อยู่
แล้วก็องค์พญานาคนะคะ
เดินตอนนี้ก็ได้
เดิน <laughs> จะเดินตอนนี้ใช่ไหมคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ เอ๊ะทำไปทำมาวัดนี้ก็ใหญ่นะคะ
มีอะไรด้วย
ใหญ่ใหญ่มากๆพญานาคองค์นี้รู้สึก ทำไมท่านเป็นสีดำๆคะ พญานาคเขาจะมีกี่สีคะฟ้า รู้ไหม นี่ค่ะฟ้าเมื่อกี้ป้ายชื่อที่
พระพรหม
ใช่พระพรหมเหรอคะ
อืม
เห็นไหมคะ
ต้องถอดรองเท้าอยู่
ถอดไหมเอ่ย
ถอดเราเข้าข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้
นะถอด ไหนข้างหน้า
นี่ เดินอ้อมก่อนเดินอ้อมไปข้างหน้า
ไม่รู้ เดี๋ยว ไม่รู้อันไหนข้างหน้าข้างหลังนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จค่ะป้า ว้าวทองเหลืองอร่าม ยังสร้างไม่เสร็จ
นี่ทางขึ้นอยู่นี่
อ๋อนี่ไงบันได เดี๋ยวเราลองขึ้นทางนี้ก็ได้ค่ะ นี่ทางเข้าทางนี้ใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าตรงนั้นที่เราเดินเข้ามาเป็นทางหลังเหรอคะ
อืม สันตะวันออก
เนี่ยทางเข้า พระเศรษฐีนวโกติค่ะมาเรามากราบไหว้ ท่านกันนะคะ มาขอพรขอโชคขอลาภนะคะพรุ่งนี
จุดธูปไหม้
จะหวยออกนะคะ มาค่ะป้าจุดเลย ไหว้ด้วยกันก็ได้ค่ะ
ไม่มี
ให้ลูกเพจที่ได้ดู
ไม่มีไฟไม่มีไฟด้วย
ไม่มีไฟเลยเหรอคะอ้าวไม่เป็นไร อธิษฐานจิตเอาก็ได้ค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปป้าปุ้มวันนี้นะคะพรุ่งนี้ขอให้ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่1กันนะคะทุกคน โอเค บทสวดค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้นพระพุทธเจ้าตอนประสูติแน่เลยนี่ มีพระสังฆชายองค์เล็กอยู่ข้างหน้านะคะเห็นไหม ไม่ขึ้นเหรอคะตอนนี้ไม่ตัดสินใจไม่ขึ้นเหรอหรือว่าจะมาวันหลัง
แล้วแต่ปุ้ม
เพราะว่าขึ้นไปก็ ดูจากข้างล่างนี่ก็ได้มั้งคะมันเป็นเจดีย์ โอ้ยังไม่เสร็จเห็นไหมคะจะมีองค์พญานาคนั่นน่ะ
รอเขาเสร็จเข้ามา
ยังไม่เสร็จเลย แต่มีเจดีย์องค์สีทองจะไปดูเลขหางประทัดของบ้านนู้นเหรอ
รอเขาเสร็จเข้ามา
ตรงนี้ดูได้ไหม
เดินตรงนี้ เดินออกทางเก่า
ออกทางเก่านะโอเค พญานาคพญานาค แสดงว่าวัดนี้เขาก็ คนทำบุญเยอะเนาะเพราะว่า วัดพัฒนาไปเรื่อยนะคะ วัดพัฒนาเร็วด้วยเนาะ พอๆกับวัดเขาสูงจำฟ้าเลยอะ มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ มีมากทำมากก็มีน้อยทำน้อยค่ะ ทำเท่าที่เราทำไหวเนาะไม่ต้อง ทำเยอะ เดี๋ยวไม่มีกินกันนะคะ <laughs> ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มาทำเยอะๆ <laughs> จะได้ไปต่อบุญต่อยอดกันนะคะ โอ้เย็นน่ะลมเย็น เมื่อกี้เห็นมีร้านน้ำนะคะเดี๋ยวอุดหนุนเขาหน่อยดีกว่า ขาออก
อืม
เหมาะแล้วล่ะที่มาตั้งอ่ะเพราะเดินรอบนึงก็เหนื่อยเลย <laughs> หิวน้ำนะไม่ได้ซื้อน้ำเข้ามาด้วย เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะไปดูธูปที่จุดไว้นะคะ ว่า อย่าเล่นเยอะนะ <laughs> ดวงใครดวงมันนะเอาบอกไว้ก่อน เดี๋ยวหาว่ามาทำให้งมงายนะคะ แต่ยุคนี้อย่างว่าคนเขาก็อยากจะเสี่ยงโชคกันเนาะ แต่อย่าเล่นเยอะนะเล่นเยอะเดี๋ยวไม่มีเงิน กินข้าวนะคะ ป้าปุ้มก็เล่นทีก็ไม่เยอะหรอกค่ะส่วนใหญ่ก็ ไอ้เล่นที่ว่าเล่นนี่คือไม่ได้เล่นหวยใต้ดินนะซื้อลอตเตอรี่เอาค่ะป้าปุ้มไม่ชอบซื้อหวยใต้ดินนะคะ เบื่อมานั่งแทงเต็งโต๊ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาแล้วค่ะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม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  ดูเอาค่ะ โอ้โห เลขนี้คุ้นๆเนาะ คล้ายๆงวดที่แล้วหรือเปล่าคะ เนี่ย งวดที่แล้วออก92ไม่ใช่เหรอคะ อ้าว729เห็นกันไหมเอ่ย729นะอ่ะดู โอเช่ <laughs> ไปลองเล่นกันนิดๆหน่อยๆนะอย่าลงเยอะ เดี๋ยว กระเป๋าแบนแฟนทิ้งไม่รู้ด้วยนะ นี่ด้านหลังองค์พระนอนนะคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะ ทาสีเป็นลายไม้นะคะแต่จริงๆเป็นปูนนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะดูซิว่าเข้าด้านนี้ได้ไหม เห็นไหมเอ่ย ทาเป็นลายไม้ทาสีเนื้อมาแบบลายไม้ แต่จริงๆเป็นปูน เห็นไหมคะ ปิดเหรอคะ แสดงว่าไม่ให้เข้านะคะ จริงๆวัดน่าจะต้องเข้าได้หมดเนอะใช่ไหม เขาอาจจะให้เราแบบไหว้แค่โซนหน้าก็พอแล้วจะเดินอะไรรอบวัด อันนี้อะไรคะป๊า อ๋อต้นพวก ตระกูลพลูฉีกกันเนี่ยดูดิ พลูก้างปลาแน่เลยดูไหม เวลาเขาเลื้อยขึ้นต้นเห็นปะ โอ้โหดูดินู่น ถึงเกือบถึงยอดแล้ว ลำเบลเลอร์คดเคี้ยวเลี้ยวรถเหมือนงูเลยค่ะ สวยนะ เอามาเกาะกับต้นไม้ก็สวยดีอะดูรากเขานะคะ ว้าว มาวัดแล้วก็มาชมต้นไม้ด้วยนะคะ อ้าวมอนสเตอร่าใจแอนนะคะ น้องมอน
หมดละ
อันนั้นปู่ฤาษีป้ามาดูปู่ฤาษีกัน ส่วนด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิของพระนะคะ นี่มีปู่ฤาษีด้วยนะคะ กุฏิกุฏิ ซ้ายขวานี่กุฏิ มาไหว้ปู่ฤาษีหน่อยนะคะ อันนี้หอระฆังค่ะ ไปวันนี้ป้าปุ้มพาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะ เดินเหนื่อยแล้ว โอ้เพิ่งเห็นว่าเป็นต้นโพนะคะน่ะสวยเนาะ เนี่ยต้นโพ สวยดี ใครบอกว่ามีต้นโพแล้วต้องมีผี <laughs> วันนั้นป้าปุ้ม ดูรายการอยู่ช่อง บอกถ้ามีต้นโพนี่ต้องมีผี ทำไมคิดอย่างนั้นนะ โอเคค่ะ สวัสดี